นั่นครับมากันแล้วนะครับ อันนี้คุณธนาธรเดินมาแล้วนะครับ
เสียงเดียว ไม่ดูเหรอเสียงเดียว เสียงเดียวจริง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วันนี้โดนจับหรือเปล่าฮะ ยังยังโดนคดีไหม ยังครับ ดีฮะอ่ะแล้วเขาอยู่ข้างในเหรอมีมีคนอยู่ข้างในไหม อ๋อไม่ได้ปีนเหรอตกลง
เนี่ยเนี่ยญาติอย่าโดนจับโดนจับตรงนี้
อ๋อเหรอ เอ้ย เห็นเห็นบอกว่าจะปีนเนี่ยคุณประสิทธิชัยเห็นบอกว่า ได้ปีนปะ
ไม่ได้ปีนครับ
ไม่ได้ปีน
ไม่ได้ปีน
โอเค ยินดีด้วยกับทุกคนครับ ที่แรกผมแม่เสียวจริงๆพอนับเสียงออกมามันยี่สิบสองเสียงผมรู้แล้วเฮ้ยชิบหายแล้วยี่สิบสองเสียงไม่แพ้แน่เลยว่ะ โชคดีมีคนที่คือมีคนที่อยู่ฝั่งรัฐบาลอ่ะกลุ่มหนึ่ง ที่เขากล้าเขาเลยไปงดออกเสียง ปกติงดออกเสียงเนี่ยมันจะมีแค่สองคนสามคนก็คือประธาน ประธานก็จะไม่ออกเสียงสองสามคนเท่านั้นเองแต่อีกรอบนี้งดออกเสียงเก้าคนก็คือเสียงของฝั่งรัฐบาลอ่ะ เขา พอฟังอภิปรายแล้วเขาเห็นว่ามันไม่ควรทำจริงๆ แต่ถ้าเขายกยกมือเห็นด้วยกับผมเนี่ยเขาจะโดนไอ้อะไรนะแกนนำฝ่ายรัฐบาลด่า เขาเลยยกแค่ งดออกเสียงแต่งดออกเสียงปุ๊บมันก็พลิกเลยโอ้โหมัน ตอนผมอยู่ข้างในตอนยกมือนะ ตอนเขายกมือนะว่า อะไรนะ ที่ไอเห็นด้วยกับการตัดงบตัวนี้นะ โอ้โหยี่สิบสองเสียงนี่ผมใจหล่นลงไปอยู่ที่เท้าเลยผมไม่ชิบหายแล้วแพ้แล้ว โอ้แม่โชคดีจริงๆมีคนงดออกเสียงนะ ยินดีกับทุกคนนะครับแล้วผมคิดว่า เนี่ยคือ ผมผมพูดจริงๆถ้าไม่มีทุกคนอยู่ตรงนี้นะยังไงก็ไม่ผ่าน เพราะมันมีแรงกดดันอยู่ตรงนี้ไง คือมันมีแรงกดดันอ่ะคือถ้ามันมีแรงกดดันในสังคมใช่ไหม พอเรื่องเข้าไปเนี่ยสสมันต้องคิด เพราะมันไม่ฟังประชาชนไม่ได้ ก็ที่เราได้มาคือใครรู้ไหมเราได้ภูมิใจไทย เพราะภูมิใจไทยก็เป็นพัทลุงสองคนใช่ไหม ไอ้ภูมิใจไทยมันวิ่งมาหาผม เฮ้ยคุณธนาธรจะเสนอเรื่องนี้เปล่าตอนเมื่อเช้านะตอนประมาณเที่ยง พอผมเสนออยู่แล้วยังไงผมต้องเสนอเฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเขาบอก เขาบอกว่าเขาโดนกดดันมาถ้าเขาไม่ช่วย ด่า ส่วนเนี้ยก็เลยได้เสียงภูมิใจไทยมาช่วยสามเสียงก็เลยผ่านกันเนาะ ก็โชคดีขอบคุณครับฮะ อะไรแบบ ชัยชนะมันบล็อกเสียงไม่หมดเออประชาธิปัตย์อ่ะนี่ต้องถามเออ คือประชาธิปัตย์เนี่ย ที่แรกเนี่ย ความคือผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ที่แรกเนี่ยรู้สึก ประชาธิปัตย์ก็จะปล่อยให้ว่าฟรีโหวตเนาะ ให้ฟรีโหวตแล้วก็มี เอ่อ พอถึงตอนจังหวะนอกออกเสียงอ่ะ ไอ้ มันมี คุยกัน ก็บอกว่าให้ไปในทิศทางเดียวกัน ผมโชคดีได้ภูมิใจไทยมาผมว่า เออ ผมว่านี่ตั้งแต่โหวตมากรรมาธิการที่ประชุมกันมาทุกวันเนี่ย ถ้าไม่นับเรือ ถ้าไม่นับเรือดำน้ำในรอบอนุกรรมาธิการนะโหวตมาทุกพันทุกรายการนะ รายการเนี้ย สูสีที่สุด สูสีที่สุดจริงๆรายการอื่นมันขาดกันห้าเสียงสิบเสียงเนาะ รายการนี้มันแค่เสียงเดียวจริงๆผม เดียวจริงๆ
นั่นที่มีหานาริศเนี่ยเขารับปาก นาริศ นาริศนาริศเอง
เขาไม่มา
เขาเอาไม่เขาเขามีเขา
ก็โดนบล็อกมา คืออย่างนี้ผมไม่รู้แล้วกันว่าประชาธิปัตย์เขาทำงานยังไง แต่ลึกๆผมยังคิดว่าผมอยากได้ประชาธิปัตย์เข้ามาช่วย ถ้าไม่ได้ประชาธิปัตย์เข้ามาช่วยเนี่ยผมกลัวไม่ผ่านที่แรก ผมก็เสียวอยู่ตอนนั้นแต่ว่าผมว่ามันจบแล้วแหละก็โชคดีไปทุกคนเนาะ ทุกคนแล้วโชคดีจริงๆเสียงเดียวเนี่ยมันคุณนี่แม่งโชคดีจริงๆ โชคดีจริงๆนี่คือ นี่คือ คุณต้องเข้าใจ คือคุณต้องเข้าใจว่าตั้งแต่โหวตมาทุกรายการเนี่ยรายการเนี้ยมัน เฉียดฉิวที่สุดนะ อืมเนาะ แล้วก็ตามสัญญานะครับติดข้าวผมหนึ่งมื้อ นี่ต้องคนนี้ นี่ผมต้องยกมือให้คนนี้ก่อน คนนี้ เขาคือฮีโร่ คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยก็มาจากทางเอ่อทางนี้เนาะแล้วก็ทางอาจารย์สิตางเนาะ ก็ ทำให้ผม มีข้อมูลที่ไปชักจูงคนอื่นเข้ามาได้ เนาะ ขอบคุณทุกคนครับครับ ขอโทษคุณประสิทธิชัยด้วยอีกโครงการผมพยายามเต็มที่นะ ไม่ไหวโครงการไม่ไหว พยายามเต็มที่นะ โครงการนั้นอ่ะ มันผมว่าผลประโยชน์มันเยอะด้วยแหละแล้วมันเดินไปแล้ว คือโครงการนั้นกับโครงการนี้มันใหญ่กว่าสิบเท่าอ่ะไอโครงการที่สองเนี่ยมันเก้าพันห้าร้อยล้าน เป็นเก้าพันห้าร้อยล้านเนาะ ไอโครงการแรกเนี่ยมันเท่าไหร่ ร้อยหกร้อยห้าสิบล้านใช่ไหมโครงการเนี้ย หกร้อยห้าสิบล้านไอโครงการเก้า แล้วนะ ผมว่ามันมีเอ่ออะไรอ่ะ แล้วสัญญามันจ้างไปแล้วเนาะ สัญญามันจ้างไปแล้วส่วนหนึ่งถ้ามันไปยกเลิกหรือไปตัดสัญญาสัญญามันก็คงเขาก็คงไม่พอใจกันผมก็ ผมก็ ผมก็เลย ผมก็ตอนที่ผมพูดในที่ประชุมอ่ะผมว่าผมพูดชัดนะว่าเราไม่ได้ต้องการจะหยุดนะเราบอกให้คุณชะลอก่อน
ใช่
แล้วมาช่วยกันคิดก่อนจะทำยังไงให้มันดีขึ้นใช่ไหม แต่เสียดายเขาไม่ยอมฟัง จริงๆผมว่าถ้าเขาฟังอ่ะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายชาวบ้านเองก็ได้ประโยชน์คือชาวบ้านก็ได้มีโอกาสกลับมามีส่วนร่วมกับกระบวนการอีกครั้งใช่ป่ะ แล้วก็งบประมาณอ่ะจากที่ เอ่อผมคุยกับทางไอ้พวก ลูกศิษย์ของอาจารย์สิตางที่เป็นพวกวิศวกรน้ำอ่ะ เขาบอกว่าน่าจะลดได้ทั้งโครงการน่าจะลดได้ประมาณพันล้าน ผมว่าโอ้โหพันล้านนี่มันใหญ่นะมันเอามาทำให้คนอื่นอะไรได้เยอะแยะเลย นะแล้วก็ คลองเนี่ยจากเดิมมันเท่าไหร่วะแปดสิบเมตรเนี่ยมันลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดมาอีกฝั่งละสิบหกเมตร สิบหกเมตรเนี่ยเออฝั่งละแปดเมตร สองฝั่งก็คือสิบหกเมตรสิบหกเมตรสามสิบโลอ่ะ ผมว่าใหญ่นะคนที่ถูกเวนคืนที่ดินเนี่ยก็น่าจะมีน้อยลง แล้วก็ไอ้ ไอ้ ทรัพยากรธรรมชาติมันก็น่าจะถูกทำลายน้อยลงเนาะ แม่เสียดายจริงไอ้โครงการนี้เอาไม่อยู่ อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งจริงๆไอ้อีกเรื่องนึงมันเรื่องอะไรนะคุณสุริชัยไอ้
คลอง
เออคลองสังมันไปแล้ว
มันสร้างโรงงาน
เออมันไม่มีเหตุผลที่ไปตัดแล้วมันช้าไป ไอ้คลองสังก็เลยไม่ได้เอาเข้ามา แล้วยังไงต่อฮะเนี่ยจะเอาให้ถึงมติเอาให้ เพราะอย่างนี้นี่คือเขายังตั้งต่อได้นะ ถ้าปีหน้าเนี่ย
ได้ตั้งได้
เขาอยากตั้งเขาก็ตั้งมาแล้วก็ต้องมาหน้าทำเนียบกันใหม่คือต้องพูดจริงๆว่าถ้าไม่มีทุกคนอยู่ที่เนี่ยผมผลักข้างในเนี่ยมันไม่ผ่านหรอก ที่มันมีคนยอมมาโหวตร่วมกับเราหรือไม่ลงความเห็นน่ะเพราะว่ามันมีแรงกดดันจากข้างนอกไง เราอยู่ข้างในเราเห็นเลยมันมีการคุยกันว่าเอ่อชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะชาวบ้านเขาอยู่หน้าทำเนียบนะ เอ่อเนี่ยพอมันเป็นข่าวเป็นกระแสปุ๊บ มันก็ดังไปถึงข้างในเนาะ ดังนั้นผมก็ต้องบอกว่ามันมันสิ่งที่พวกเราทำตรงเนี้ย มันมีผลกับการตัดสินใจ ในในห้องประชุมจริงๆนะครับ ส่วน ส่วนจะไปถึงไหน อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พี่น้องแล้วเนาะ
ใช่
ว่าจะเอาให้มัน เอ่อ ยกเลิกผมไม่แน่ใจมันเป็นอะไรยกเลิกมติครม.ป่ะมันเป็นมติครม.ไหมต้องผ่านมติครม.ป่ะโครงการนี้ ผมไม่
จริงโดยโดยโดยตัวมันยังยังไม่ต้อง
ไม่ต้องผ่านใช่ไหม
แค่แค่ปลดจากกรมชลก็
เออคือถ้าจะเอามากกว่านั้นก็คือต้องไปได้สัญญาจากกรมชลว่าจะไม่เริ่มใช่ไหม หรือจริงๆถ้าจะหยุดตรงนี้ก็หยุดได้แล้วก็ไปว่ากันปีหน้า
ครับ
ปีหน้าถ้ามันตั้งงบอีกก็สู้กับมันอีก
เหนื่อย เหนื่อยอีกพอถึงปีหน้าเหนื่อยอีก
เออ
ต้องมานอนกันอยู่เนี้ยอยากให้หยุดไปเลย ยกเลิกไปเลย
ถ้า อืม ถ้าจะไป ผมไม่แน่ใจมันต้องไปยกเลิกโครงการยังไงวะโครงการนี้จริงๆถ้าโครงการเขาไม่ตั้งมันก็จบแล้วมั้งถ้าไม่ต้องใช้มติครมอ่ะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
อืม
คือคือถ้าตามข้อเรียกร้องของเราที่เจรจากับกรมชล กรมป่าไม้กรมอุทยานทั้งหมด
อืม
ที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแล้วถ้าทำตามนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะปลดไปได้
อืมอืม
เพราะว่ามันหมายถึงว่าชะลอโครงการและมาหาการจัดการน้ำกันใหม่ด้วยเงื่อนไขว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืมอืม
ซึ่งมันก็จะ
อืม
ไม่ไม่เป็นเขื่อนแน่ๆมันก็ถูกปลดไป
เออ เอ้ยแต่ที่คุยกับพี่น้องวันก่อนก็คือมันไม่ต้องจัดการนี่เขามีพออยู่แล้วนี่
ใช่
ใช่
ใช่ปะ
อืม
ครับคือพูดง่ายๆมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอ่ะมึงมาช่วยกูทำเรื่องอื่นเรื่องราคาเรื่องอะไรใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่หาตลาด
เรื่องน้ำนี่ไม่ต้อง
มันไม่ได้
ดีกว่า
มายุ่ง
ขาด
เออน้ำนี่ไม่ต้องมายุ่งมาทำเรื่องอื่น
ก็อยู่กันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วไม่เคยรู้จักนะ
อืม
พอมาก็ต้องการทำโครงการนะ
ของมันมีอยู่แล้ว อยากจะให้บูรณาการใหม่
เออ
มันเป็นเหมืองเป็นอะไรเยอะหมดเลย
ใช่ใช่
แต่น้ำก็ต่อท่อลงมาจากภูเขาด้วยแล้วก็มาลงที่ลำห้วยนั่นแหละ
อืม อืม
เยอะ สามสี่แห่ง
อืมอืมเอ้ยพี่แล้วผมถามหน่อยดิเขาบอกว่ามีชาวบ้านไปยื่นหนังสือบอกว่าโครงการนี้ชาวบ้านต้องการจริงๆอ่ะ
ครับ ใช่มีมีด้วย
มีใช่ไหม
มี มีด้วยแต่แต่ว่าคน คนไม่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านที่เราอยู่ คนข้างนอก ส่วนมากก็เจ้าของ
อ๋อ
ที่ดิน คนอยู่ข้างนอกเยอะ
อ๋อ
ที่มามาซื้อที่ไว้กว้านซื้อซื้อที่ไว้
อ๋ออ่ะแต่ตัวนั้นมันที่ป่าเขาซื้อได้เหรอพี่
ซื้อได้ เห็นก็ซื้อกันอยู่
คือประเด็นนี้มันมันเป็นประเด็นที่เราเราจัดการ ร้องพยายามจัดการให้ เพราะว่าไอ้คนที่มาซื้อมาซื้อเปลี่ยนเปลี่ยนเงิน เขาอยู่ในอุทยาน
มันเล่นจริง
เออ ก็ผมว่าเออ เออ ผมก็ตกใจนะตอนที่เขาแย้งผมอ่ะเขาบอกว่าไอ้ใครเป็นคนแย้งว่าตอนนั้นผอสำนักพบเหรอ ใครสักคนเป็นคนแย้งอ่ะบอกว่าเนี่ย มีคน เห็นด้วยมายื่นหนังสือว่าอะไรนะใช่ป่ะอยู่ในที่ใครสักคนแย้งขึ้นมาผมก็เฮ้ย หรือ โดนหลอกหรือกูโดนหลอกวะ เอ๊ะ มันไม่ใช่แบบที่คุยกันนี่วะ แล้วก็เลยนึกถึงไอ้หนังสือรายชื่อไอ้เล่มนั้นได้โชคดีไอ้หนังสือรายชื่อวันนั้นผมขอเก็บไว้พอดี
ครับ
ผมขอใครเก็บไว้นะ
เพราะ
เออที่ขอทางนี้เก็บไว้ที่เป็นหนังสือรายชื่อที่ชาวบ้านไม่เห็นด้วยผมก็นึกถึงหนังสือนี้พอดีเฮ้ยเรามีหนังสือเล่มนี้นี่หว่า
เดชาเดชา
ก็เลยไปหยิบออกมานะ ถ้าไม่ได้หนังสือเล่มนี้วันนี้ก็อาจจะหนักอยู่เหมือนกัน ดีฮะดีฮะ ก็ไม่มีอะไรมาให้กำลังใจนะครับแล้วถ้าเอ่อสู้ต่อก็ขอให้โชคดีนะครับ
ใช่
ถ้าเอ่อ ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ก็บอกเนาะก็จะพยายามเต็มที่นะครับก็อยากจะ รักษาธรรมชาติตรงนั้นไว้ไม่อยากให้ชุมชนของเรามันถูกลุกลานนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วถ้ามีโอกาสลงไปพัทลุงเมื่อไหร่ก็อาจจะขออนุญาตแวะไปเยี่ยมเนาะ
ได้ได้ได้จะปลาไปจมเลยน้ำตก
<laughs> ขอบคุณทุกท่านครับโชคดีครับโชคดีเนาะ โอ้ยนะ ไว้มีอะไรทำด้วยกันอีกเยอะเดี๋ยวขอให้ผมจบตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยผมว่าไอ้ที่เราวางแผนไว้อะ
น้ำตก
เรื่องเนี้ย